เราอายุเท่าไหร่ครับ
ปี9 เดือนครับ
1 ปี 9 เดือน
ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันโตสมบูรณ์ขนาดนี้
ใช่ครับ ผมปลูกวันที่ 16 มิถุนายน 63 ครับ
ตอนเริ่มต้นเห็นบอกว่าติดปัญหาพอสมควรเล่าให้ฟังหน่อย
ติดปัญหาก็เดิมเนี่ยเป็นสวนยางพาราโค่นยางพาราแล้วก็มาปรับปรุงดินปลูก แล้วประสบปัญหาว่าทุเรียนไม่ค่อยเจริญเติบโตน่าจะเป็นเกี่ยวกับเชื้อราเริ่มใช้เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ใช้ โฟทีทางใบ ฉีดพ่นทางใบทำให้ยอดเจริญเติบโต แตกใบสม่ำเสมอ แตกยอดสม่ำเสมอ
ครับ
หลังจากนั้นก็ใช้โฟทรอยแล้วก็โฟเบก
อะมิโนแบ็ก
ผสมกันผสมฉีดลงบนดิน
ผสมกัน
มันเจริญเติบโตสมบูรณ์ดี แตกกิ่งแตกยอดสม่ำเสมอ
นะครับแสดงว่ารากเดินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยอดก็มาอย่างนี้ครับใบมันเขียวสวยนะครับยอดต่อเนื่องเลยเนาะยอด
ต่อเนื่องมาต่อเนื่องเลยครับ
นะครับ